หมดยัง
ตรงฉิน
ต่อไปนะครับท่านอาจารย์
ครับผม
ฐานจุด
เบอร์
ที่หนึ่ง
ฐานที่หนึ่ง
นัมเบอร์ เจ็ดสี่ครับ
เบิกฟ้าเป็นผู้สร้างสรรค์ จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท สาม สองหนึ่งไป
นี่ละอันเออว่าแต่ว่าผู้อื่นผู้ไกลอันท่าน คุณนายเสียเลี้ยงไส้หมวกนะครับนั่งนั่งลงก่อนนะครับ
ขณะนี้นะครับดูที่ฐานที่หนึ่งนะครับ เป็นบ้องไฟขนาด สิบล้าน บังเดอร์บังเดอร์บังเดอร์ เดี๋ยวนี้ผมเดาใจท่านรัฐมนตรีประจำนักนายกรัฐมนตรีว่า หัวใจก็จะเต้นตุ๊บตุ๊บอยู่ดอกว่า บังไฟเจ้าของคืนบนฐาน
ใจจุลละเป็นบ้องไฟแสนเทพพนมนะครับท่านอาจารย์
ชัดเจนครับ
ขอบคุณครับ สักครู่นะครับหมอกควันกำลังเยอะ และก็บรรยากาศผมขณะนี้นะครับผมทำอะไรไม่ถูกนะครับกล้องถ่ายรูปถ่ายแต่บนเวทีนะครับผมคิดว่าถ่ายผมและคณะนะครับ
เย่เดี๋ยวครับอัน
ด้านหลังด้านหลัง
ปลอดภัยนะครับปลอดภัยนะครับผมเห็น
เสียแดงๆเห็นไหม
หนึ่งป้าย
เทพเวลา
นะครับขออนุญาตพี่น้องที่เคารพทุกท่าน เราลำดับต่อไปนี่เราจะจุดบั้งไฟสิบล้านนะครับให้พี่น้องถอยมาเด้อบาทนี่เซฟเจ้าของเองเด้อ
ฐานที่สี่ฐานที่ห้าเป้าคืนซะ เอาเด้อมันเด้อ ฐานที่สองฐานสามจุดก่อนเนาะเพราะว่าเบิ้งแบบขึ้นถึงที่สิบโดนอยู่
มือให้มันแน่ที่ทางด้านทาง
สวดนะครับ
รัฐมนตรี นายกบุญเพ็งโหวตครับจะใส่นี่ต้องครับ นายกสุรี เอาพูดเองอันเองครับ
เอาครับยกมือสองมือข้างนะครับเป็นเกียรติให้ท่านครับผม
ผู้นำของทีของทินหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงนะคะพี่น้องผู้มักเบิงบอกไฟจากทั่วร้อยเอ็ดเขตหาพรรคเพื่อไทยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะต้องขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านเนาะค่ะเข้าสู่งานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพร
ได้เกิดมาเป็นคน อีสานนั้น มันละมวน น้อมวันทา องค์พระ มหาธาตุ
เทพเวลาเป็นผู้สร้าง
เป็นไหนพี่น้อง
ไปลูกไป
โอ
สุดย้อดนะครับสุดยอด
ยเป็นไหนบ้าเนี่ยนี่ละ
ของบั้งไฟท่านรัฐมนตรี
ขึ้นปานบังไฟน้อย
บารมีนะครับ ถือว่าบารมีของท่าน
รัฐมนตรีเนี่ยกันบอกเก่งอีหลีเนี่ยบอกไปก็ขึ้นดีอีหลีบ่านี่สวดสวดเลยท่านรัฐมนตรีจะน้อยแล้วครับสวดสวดนะครับพี่น้องเออ
โอ้ อ่า
น้ำตาสิไหล บังไฟขึ้นดี
อ่า
กะทิครับ ท่านผู้ชัยอาจจะจักเชิญครับ
ลากมา
ท่าน
โยก ติดเรียบร้อย
ขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์ไปท่านกะทิ
วางหางเอ๊ะ
ให้บักไฟบางนี่ลงตะกันเด้อ เออจังจังจังจุดต่อไป
ควันติดบางๆตอนนี้ฝาหัวยังบอเปิดนะครับ การเผาเล่าล่างเล่า ทะลุทะลวงทางก้นบังนะครับ
ละ
หมุนตีเป็นวงหยิบแช่
กะทิ
ขึ้นน้ำเนี่ยน้ำขึ้นหน้าตาเพิ่นขึ้นตรงตรงกับซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา เออย่ามันล่มก็ล่มซาซาล่มแบบปลอดภัย อ๋อ จบ
ฝาหัวเปิดนะครับ
อ่า
เผาอูดเผาอู้ ช่วงช่วงไฟโตนมี
นี่
รอยหักนะครับ เป็นบั้งไฟขนาดใหญ่ถือว่าสุดยอดนะครับลำตัวถือว่าสุดยอดมากๆ
เอ่อท่านกะทิครับเท่าที่ท่านมีประสบการณ์มากๆบั้งไฟสิบล้านเท่าที่ผ่านมาเวลาสูงสุดเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เริ่มใส่ปลายนะครับปลายหาง เสียบกับเสียบแบบมีเชิงครับ อ่าเสียบแบบมีเชิง ปลายหางเป็นตัวเลิงการเผายังเผายังดันนะครับ โอ้ยก็จะเป็นเปิดเผยตัวตนนะครับ เบิ่งแบบจ้าจ้า สายไม้กระสุด สองร้อยห้าคะแนนผ่านไป
โอ้ หันหัวพายทำไม
คอยลดระดับนิ่มๆเบาๆยามเจ้าหันหัวพายสิหมายลงคง เตา เจ้ายาลีฟังเฝ้าดาวย้อยจังคอยลง ให้เจ้าลงซาซาอย่าลงป่าคาดอนอย่าไปตกสวนมอน เพิ่นสิเสียดอกแนว มอน ตำแหน่งหางในพื้นฝ่าเท่าๆนะครับหลุดจากก้อนดำปนขาวมาเป็นพักพื้นผ่าเท่าๆเลือดเปียกเอาสร้างมาบังกันบานหนึ่ง ตามลงมา เตอร์ สองร้อยห้าสิบเจ็ดคะแนน
พี่น้องสองร้อยห้าสิบเจ็ด งวดวัน